อี
เอ้ย
อยากเป็นละสไปเดอร์
แมน
สไปเดอร์แจ็คมีจริง
สไปเดอร์แจ็ค
อี อยากเป็นละสไปเดอร์โฟก
โอ้มีเงาเปล่าเล่นแยกเงาได้เปล่าออดมา
เฮ้ยเฮีย เนี่ยสตาร์แพลตินัม
ไอ้อะไรของมึงไอ้เหี้ย
เนี่ยสตาร์แพลตินัม
ไหวเปล่าวะ
แล้วเบาว่าไงเนี่ย
ตัวม่วงเลยไหม
โอ้ยตายแล้วทั้งวันเลยวันเนี้ย
เอาแล้ว วัยรุ่นลืมจัดรูนมีจริงรุ่นลืมจัดรูนมีจริง
เดี๋ยวละ
ตายแน่โบตายแน่วะ
เรียบร้อยสตาร์แพลตินัม <laughs> จัดรูน
เอ้ยอะไรจะอินเวดเหรอ เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยแฟตโอเค
คนว่ะ
คุ้มคุ้ม
อย่างคุ้มอ่ะไอ้เหี้ย skill Q แรกแฟตไอ้เหี้ย เออทำไม skill นี้ไม่เป็น regen วะไอ้เหี้ยเท่กว่าเยอะ
อ่อน กาก จอก
วะ
ไปอยู่กับเคนนะเท่กว่าเยอะเลยทีมเนี้ย
อะไรวะอ่อนอ่อนตัวไม่เข้าเลยโอ้ทำไปก็เปลืองสมอง เออทำไปก็ลบ ลบเกมลบแม่ง
ตายหิวอ่ะตายหิวอ่ะ
ลบโฟกอะลบโฟก
อะโลโฟกอ่ะอะโลโฟกอ่ะ
Shadow Shadow Win เอ้ยแล้วมึงจะมาให้กูแทงเลยเหี้ยอะไรคุย
มันไม่แทงอ่ะไม่ช่วยเลยไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยมึงเหลือให้เอดีแทงมึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ยดาวกระจายเอ้ยโดนเว้ยเปิดก่อนได้เปรียบ
แม่งก่อนเลย
มันเอาไว้เอาไว้ขุดมันเป็นไม่จำไม่ได้ว่ะแต่น่าจะเป็นขุดดิน
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยโอ้
กับขุดใต้น้ำอ่ะ
เจ็บเจ็บ
ยโอ้ยดุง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 ไปก่อนไป
Look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
โอ้
ไม่โดนเลย
ตายแล้วเว้ย
อันนี้โดนเสิร์ฟเลยโดนตีรักเสิร์ฟไปเลย
อันตีรัก อันตีรัก
เฮ้ยทำไมเลือดมันจะเต็มแล้ว
แฮกเหรอวะ เดี๋ยวแคนนอนให้ ตีตัวอื่นไปเลย
เตอเตอเตอเคลียร์เลนก่อนมันเมื่อสามแล้ว
เฮ้ยเวลสามเวลสามเวลสาม ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่าเว้ยอย่าเว้ย
ปึ๊บปึ๊บนี่
ตัวเดียวตัวเดียวคีปตัวเดียว
นี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตายให้กูด้วย
เอาไหมถ้ากูเวลสามแล้วเอาไหมเซรีไม่มีแฟต
ได้
เอากดผิดสกิล
ไอ้แก่กายไอ้
ได้ได้ได้
แม่งเอ้ย
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเออวะ
เหี้ย เออเออเลยอย่างเงี้ยเออเลยไอ้เหี้ยดูดูดีดับเบิลเนี่ย
ไอสัตว์กูจะแฟดอีไอเหี้ยแฟด ดับเบิล เฉยเลย
เอองงวะ
เออก็โดนไปดิเหี้ยมันเป็นแผนล่อชาเอ
มันลืมตัวมันลืมตัวไอ้เหี้ย
เออคีบคีบคีบ
มันมันปรับแบบ map
คีบคีบ
เอาเอามาเอา minimap มาอยู่ซ้ายบนได้ปะ
ไม่รู้ไม่รู้ถามถามเลยออดดูไม่รู้ไม่รู้ กูกลัวกู
ความชีวิตกูวางมาให้แล้วนะลูก
เฮ้ยแม่งไม่กลับว่ะไอ้เหี้ยมันก็เอาเกิน
เอาไหมไหมล่ะ เออก็โดนแค่
อุ้ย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  อุ้ย
Get over here!
เห็นมันยกเลยได้ปะ
ได้ เฮ้ยไม่เสียงไม่เสียงด้วย ไม่อยากเสียไอ้เหี้ยอย่าแม่งเอ๋ย อย่าแม่งโดนยกแงะแม่งเอ๋ยเลย หมุนตัวอ่ะ
ไอ้เหี้ยแบบ ไอ้ช็อตนั้นแม่งกูเสียดายแม่งกูน่าจะแฟดมันดึงโดนตันสองเลยนะเว้ยเหี้ยแม่งกูไปกด W เฉยเลย
อันนี้ เกียร์วอร์ดแล้ว
เออแล้วมันแล้วมันจะตื่น
ว่าแม่งต้องมาปากวอร์ดอีกแน่ไอ้เหี้ยเพราะว่าไซดียังมีวอร์ดอยู่
เว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูลืมดูไอ้สไปเดอร์แมน
มุดว่าวเห็นมันมุดว่าวเอ้ยเอาปะเอาดิดิ
เออ
ตัน
เฮ้ยเหมือนเขายุบหลังคา
ดีดีดี
เออสวยเพื่อน
ได้ ได้ปะ เอ็นเอ็นเอามาคลิปเอามาคลิปเอามาคลิป
โอ้ย ดาวกระจาย
เอ้าเฮียกูไม่มีไอ้นี่นี่หว่า
มันมีมันมี friendly fire อยู่ตอนให้ติ๊กอ่ะ
อ๋อยิงตายเฉย
มังกรได้ไหมไป ป่ากับซับเขาเพิ่งเกิด
โคตรตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะไว้เดี๋ยวเก็บนี่เก็บนี่ไป
เออเก็บเลยเก็บเลย มาโครงการคนละครึ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ยภาพตัด
ลาดมังกร
ไม่เป็นไร
เก็บเก็บเก็บ
กลับแบบเท่ๆ โอ้ไปแล้วเจอกัน
มันไม่เอา
แม่ง
That's a lot of damage.
อุ้ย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  เอาเว้ยความแรงความแรง อืม
โว้ย
มีฮิวฮิวเอาฮิว
เก็บสามแบบ
เฮ้ย ไปเดินโลแม่งเลยไหมเพื่อนมันไม่เล่นกับเราอะ
ชิวๆกูแค่คนละไม้เลย
แป๊บ
เออเนาะมันสูงไปไม่ต้องเดินหรอกเปลือง
มาคนละที่คิดคนละแบบ
มันจะเอาต่อไหม คิดว่าจะมาปักไหม
อ่อยอ่อยโดนอ่อยกายโดนอ่อย
เออมันก็รอแหละ
โดนอ่อย
ไปช่วยเพื่อนดีกว่า
ไหนที่มันกดเก็บได้ก็กดเก็บไปดีกว่า
อื้อหือโดนอันติแม่งติดเอนติแม่งหมด
เอาเฮ้ย
<laughs> โดน
ติดเอ็นตีเลย
โดนจับเข้ามุมไอ้เหี้ยจับเข้ามุมเหรอโดนเหรอ
เฮียเวลอะไรวะน่ะเวลแปดเลยเหรอ ว่าน่า
เลยเพื่อนมึงสองคิวนะเพื่อน
ไปแล้วไปแล้ว
นี่หรือ support
ขอคลิปแล้วกันไปละ
ไม่มันไม่ใช่ตัว support แต่แค่เอามา
ละ
support เฉยๆ
อืม
นั่นแหละ
จะเอาของแบบ top lane แหละ
เออแต่แค่แบบเอามายืนในตำแหน่งเฉย
อืมไอตัวนี้มันก็เป็นตัว sup แหละมัน sup ได้แหละแต่มัน top ดีกว่า
อ๋อ
ๆเออ
แค่นั้นเอง
โอ้ย
เออ
เพราะมัน damage เยอะเหรอ
แต่เขาไม่เอาของมันเด็กกันนะ
Look at the cleanse, look at the moves!
Faker, what was that?
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
เย็ดเรียนไปเปล่าเรียนไปเปล่า
โอ้ย
เดี๋ยวเราเข้าไปกัน
โอ้ยเซ็งเลยอ่ะแบบแม่งพุ่งหนีกูไอ้เหี้ย
กดยังไงวะ
เซ็งเลยวะ
เงาอย่างเท่เย็ดเท่แล้วก็ใจว่าว
กำลัง เออเสียตีเลย
มาแล้วพบ
โอ้โหพุ่งพุ่ง พุ่ง
อุ้ย
เอ้ย เราไงต่อ แตก ไม่ตายห่า
โอเค
เอาแฟดเพื่ออะไรวะ
ใครมันยิงวะไอ้เหี้ย
มันแฟดมันแฟดมันแฟด แม่งเอ้ยมันคันมือไอ้เหี้ยกดฮิวแม่งเลย
โอ้ยเหี้ย สุดตีนไอ้สัตว์
มัน
เป็นไรอ่ะ
แม่งคันมันมันมือไอ้เหี้ยกดแม่งเลย ไป let's go ไอ้เหี้ยนี่คลาสสิกบอร์ดไอ้เหี้ยเนี่ย
วะ
มันแตกแตก
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
นี่กูรู้แล้ว
ลิมิช
อุ้ยไม่โดน
ไอ้เหี้ยมันทำอะไร
ถอยไป เอ
สวย
อ
บอมโบคอมโบ
ไอโซ
เจอคอมโบเซต
ไอโซ
เซตแอนเซต
เจมเจมมึงเดือดจัดเลยเจมมึงเดือดจัดเลย โอ้โห
มึงกล้าได้กูเหรอ
ล็อกสอง
โอ้ไม่เอานะ ทักทัก
โหมันจะมามันไม่มา
อ๋อทักไม่อยู่
เออมันไปแล้วน่ะ
เอาว่าว่าต้องทำอะไร ที่ไหนอยู่ปะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอลงไปโอลงไปโอลงไป
วิธีการ
ป๊อปตูมโดนลักพาตัวลักพาตัวนี่โดนอ่อยโดนอ่อย
เล่น คือพอมึงกดคลิกขวาใช่ปะแล้วพอมึงกด Q เนี่ยมันจะกลายเป็นถีบเว้ย
โดนอ่อย
โอเข้าหลัง
เอามันกดคีมันกดคี
กดคลิกขวาแล้วกด Q อ่ะ <laughs> ไม่อาวุธอะไรก็ได้กดคลิกขวาแล้วก็กด Q อ่ะ
เฮ้ยเยอะวะป้อม หายแล้วเยอะเกิน
มันฟิวอยู่โอ้โหเฮ้ยเอ้ย
เออยกเว้นปืนอ่ะมันจะเป็นถีบอ่ะแล้วมันจะเซเลยอ่ะแบบ
ไม่ได้ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่สายฟ้าเอ้ย
เซนานด้วยอ่ะ
พูดมากว่ะ
กดอยู่ตรงไหนกดอย่างนั้นอ่ะแล้วกดสอง
เกินไปหรือเปล่า
เออ
รอบอ่ะ
น้อง
ติด
เวลสมิธเขาละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตีมังกรมันตีมันตีไอลิฟไอลิฟไอสัตว์
กำลังไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
คลิกไหนไอ้คลิกซ้าย คลิกซ้าย
ตีต่อตีต่อ
คลิกเอ้ยมัน
เยโอแม่งอย่างผิวไอ้เหี้ย
คลิกขวาคลิกขวา spacebar แล้วพออีวะคลิกขวา spacebar แล้วก็หมุนบูทปกติอะแต่แค่แบบ กดกด W ด้วยอ่ะ
ปล่อยเลยปล่อยกลางเลย วอร์ดฟรีวอร์ดฟรี วอร์ดฟรีรอมาแล้วมาแล้วมาแล้วผม เฮ้ยแค่นี้แม่ง
เออไอสัตว์นี่บุ้ง นี่ผิวผิวผิว
เอาไอ้แจ็ค
แจ็ค
โอ้ เอาโดนพายุแม่งให้หน่อย
ได้มายังไงเนี่ยมาเจ็ดไอ้เหี้ยเล่นสภาพนี้
นี่ไงติดด้วย ขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยได้มายังไง
ยังโลกเลยอะ โลกจัดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสันสัน วรุณไอโอเนียสัน
คลอน คลอนเฮ้ยไอ้เหี้ยท่าดึงกูบักอะไรเนี่ย
ใหญ่
What the fuck อะไรครับเนี่ย ไอ้โฟกวัน
เออโคตรอ่ะ
เฮีย moonwalk moonwalk
กูยังไม่อยากบวกไอ้โฟก
ว่ากูว่ากูตายว่ะเพื่อน
ส่งแล้วโฟก
กูทำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลีดแม่งกดอันนี้หนีกู อุ้ยเพื่อนกายมึงโดนอ่อยนะเพื่อน
เบาจัดเลยอะตอนเนี้ย เฮ้ย ร้อย
ใครมาใครเทเลมา
มาดิไข่ตื้อกลับบ้านแล้ว
เปิดเด็กไอ้เสือครับเมื่อกี้ใครได้ชัดดาวกูวะ
ไม่รู้
จะสู้
แจ็คเอ็ง
ของดี
แจ็ค แจ็ค
ฮะ
เอ็งต้องออกตัดเลือดแล้วนะแจ็ค
โคตรเอ๋อเลยเหี้ยถ้าเร็วเอ๋อจัดเลย
ได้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 
เกมเกมโคตรดี
ฮัลโหล
เอ้ เอ้ เอ้เอ้ เอ้โฟเกอร์วันวัดแดด ลองไปโฟเกอร์วันวัดแดด
กูไปแล้วเจอกัน
ไอ้แจ็คมันเยอะมากเลยนะ
แจ็คแจ็คแจ็คกูอย่าห้าวเยี่ยง
ไอโคเรายังไม่มา มาแป๊บ
มึงเดี๋ยวมึงรอกูมาเติมเดี๋ยวมึงรอกูมาเติม
เติมอะไรวะ
เติมหน้ามึงไอ้เหี้ย กูลงไป
ป๊อป
ได้ได้เออเซรีแม่งอย่างเบาไอ้เหี้ยมันตีพวกเอามานาหมดตายครับมานาหมดก็ตาย
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยเอ้ยจะตีร้านซะหน่อย
<laughs>
เฮ้ยเป็นไรเอ้ยเป็นไรเอ้ยน้อง
รอปลาฟ้าแม่ง วอดสวยดี
บอกกันเวทใหญ่เลยแล้วกันนะ
อืมเออแบบเกเรเกเรอ่ะ
แล้วต่อไปเดี๋ยวออกกันเวทละมันก็จะทำอะไรไม่ได้
อืม อืมเสริมเสริม
เอาไปแล้ว งงเลย
ไปแล้ว
เหี้ยโดดฟาดปุ๊บหายตัวไปเลย
เดินทางข้ามเวลาเอาให้แตกเลยครับ
เอาเลยสตาร์แพลตินัม
ราคานไปราคานไป ราคานไปก็แตกเลยครับ
เอาละ เฮ้ย สวยพี่โฟ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยองค์นี้อะไรเนี่ย
พี่โฟไม่
ไอ้สัสเอ้ย W ไม่มีเอ้าตบแฟดเลย
เฮ้ยสตาร์แพลตินัมกูแฟดละ
ไอ้โอ้ไม่ออกนี่ ตีมึงไม่เข้าเลยไอ้เหี้ยกาย <laughs> ตีมึงไม่เข้าเลย ทำทำไมวะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เออรี่เหรอ
มึงเป็นไรเอ้ยไม่ใช่ หยอกหยอกนะแจ็คเพื่อนรัก
เยี่ยมเลยเฮ้ยบอกว่ากู
กำลังไปกำลังไป
อุ้ยอันตีสวยนะน่ะ
นี่เกเรใส่กันเกเรใส่กัน
พี่พี่อย่าลำกันพี่ขอร้องพี่อย่าลำกันพี่มาแล้ว ไวเหรอ
Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play.
ต้อง
Watch out, watch out, watch out, watch out!
เนื้อ คู่ต่อสู้นี่แหละสมน้ำสมเนื้อ
เอโคคุณโดน อืมยังเอาสุด
เฮ้ย
เอา นวลมันตายไปแล้วยังไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
แมงมุมขยุบหลังคาดิ
ป๊อป
One punch.
วันแจ็ค
แจ๊ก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 โอ้โหดูจะดูศพตรงกลางดิ
<laughs> อย่างเกลื่อนอะ วิ่ง แบบวิ่งแบบนารูโตะอะ
นารูโตะ
เฮ้ย
ในการมี
ลาดแม่ง
ป้อมมันยิงไม่เข้า
ลาดแม่ง
เดี๋ยวก็จะ
ไปกันเถอะ ยกไปด้านล่างนะ
จะมีที่วิ่งฉลาด
ชุยไปดูพี่ชุย
ไหนใครคือชุย เฮ้ยแม่งบวกกัน
สิบหก
พี่โอแม่งเอาอย่างวะ
เหี้ย
เยส เยสฟอนตาคิว
คนบ้า
เอส
เอ้าโอ้
เอาปะโอออกเอายอมแล้วเอา